สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันเช่นเดิมกับช่องไปไหนมา by Nunny วันนี้ทางช่องของเราจะพาเพื่อนๆมาพบกับวัดสำคัญอีกหนึ่งวัดในจังหวัดอยุธยา นั่นก็คือวัดธรรมิกราชนั่นเองค่ะ วัดธรรมิกราชตั้งอยู่ภายในเกาะเมืองถนนอู่ทองตำบลท่าวาสุกรี หาง่ายเดินทางสะดวกมีที่จอดรถภายใน ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ วัดธรรมิกราชหรือเดิมชื่อว่าวัดมุขราช ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ติดกับพระราชวังโบราณและวัดพระศรีสรรเพชญ ปัจจุบันยังเป็นวัดที่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาและปฏิบัติธรรมอยู่ค่ะ วัดนี้ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของกรุงศรีอยุธยาเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นวัดหลวงเก่าแก่ที่สร้างขึ้นก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา และเป็นวัดสงฆ์มหานิกายค่ะ โดยตำนานได้เล่าเอาไว้ว่าเมื่อก่อนนั้น พระเจ้าสายน้ำผึ้งทรงสร้างวัดพนัญเชิงแล้ว พระโอรสของพระองค์คือพระเจ้าธรรมิกราช ก็ทรงโปรดให้สร้างวัดนี้ขึ้นที่บริเวณอยุธยาเหมือนกัน ชื่อเมืองสังขบุรีเป็นช่วงก่อนที่จะสร้างกรุงศรีอยุธยานี่เอง โดยพระมหากษัตริย์องค์ต่อๆมาก็ได้บูรณะมาโดยตลอดค่ะ
จนถึงในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเมื่อปีพุทธศักราช 2153 ก็ได้บูรณะและสร้างวิหารขนาดใหญ่ถึง 9 ห้อง โดยใช้ชื่อว่าวิหารทรงธรรม เพื่อใช้สำหรับฟังธรรมสวนัก และวิหารนี้ก็เคยเป็นที่ประดิษฐานของเศียรพระพุทธรูปหล่อสำริดศิลปะสมัยอู่ทองที่ใหญ่มากอีกด้วย แต่ในปัจจุบันนั้นกรมศิลปากรก็ได้นำไปเก็บรักษาไว้เรียบร้อยแล้ว พระพุทธรูปสำริดองค์นี้ถือเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะอู่ทอง หรือศิลปะยุคก่อนกรุงศรีอยุธยาคือพระพักตร์จะเป็นสี่เหลี่ยม สีหน้าเคร่งเครียดจนชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อแก่ครับ
เศียรพระใหญ่ที่สุดในอยุธยาซึ่งนั่นก็คือจุดไฮไลท์ของวัดธรรมิกราชเลยค่ะ และทำให้เศียรพระที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอยุธยากลายเป็นสัญลักษณ์ของวัดไปแล้ว เมื่อก่อนนั้นพระธรรมิกราชเป็นพระพุทธรูปเต็มองค์ประดิษฐานอยู่ที่วิหารทรงธรรม และเนื่องจากพระธรรมิกราชมีขนาดใหญ่มากแค่เฉพาะเศียรก็มีความสูงถึง 2 เมตรแล้ว ในช่วงเสียกรุงครั้งที่สองโลหะในการทำอาวุธเกิดขาดแคลน ชาวอยุธยาเลยทำพิธีพลีองค์พระ เพื่อนำไปสร้างเป็นอาวุธและปืนใหญ่ พระธรรมิกราชเลยเหลือเพียงแค่พระเศียรมาจนถึงปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้เศียรพระใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา แต่ทางวัดได้ทำเศียรจำลองขึ้นและประดิษฐานไว้หน้าวัด ที่แม้ว่าจะเป็นเศียรจำลอง แต่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากว่ากันว่า ผู้ที่มีคดีความหากมาขอพรแล้ว คดีความจะจบลงด้วยดีครับ
นอกจากนั้นบริเวณวัดยังมีเจดีย์และสิงห์ล้อม 52 ตัว วิหารพระนอน ซากของสนามและประตูวัง และส่วนสุดท้ายคือพระธรรมิกราชจำลองปางห้ามญาติ ทรงยืนยกพระหัตถ์ซ้ายข้างเดียวแม้ว่าจะไม่มีใครทราบว่าองค์จริงนั้นเป็นปางอะไร แต่ก็มีผู้คนเข้ามาสักการะกันอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ